น้องเห็นบอลนี่หลังคาขึ้นมา ขึ้นมาตัดเอกิ่งไม้ค่ะ กิ่งไม้ก็ใช้บันไดขึ้นมาเนาะที่ให้ดูเด้อ หลังก็ทำที่ทำร่มอยู่เอาไว้เนาะเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็จะสร้างบรรยากาศเอาไว้กินเนื้อย่างกันนะคะนี่สร้างบรรยากาศสวยๆอีฉันก็เลยต้องขึ้นมาตัดค่ะ เพราะว่าที่หลังบ้านตรงนี้มัน มันเป็นที่ว่างเปล่าเนาะน้ำน้ำมันก็ขังค่ะเห็นไหมคะเนี่ย น้ำก็ยังเยอะเลย จะหาว่าไม่ไม่ไม่สตรองจริง <laughs> เห็นว่าพี่โน่นั่นคอยตัดแล้วเห็นบ่ หลังบ้านเนาะเพราะมันมีมันมีต้นไม้เนาะต้นไม้มันมันเขาว่ามันจะหาว่าไม่ไม่ไม่สตรองจริง <laughs> เห็นว่าพี่โน่นั่นคอยตัดแล้วเห็นบ่ หลังบ้านเนาะเพราะมันมีมันมีต้นไม้เนาะต้นไม้มันมันเขาว่ามันตกค่ะนั่นเห็นไหมคะกำลังเก็บขยะ ให้เรียบร้อยค่ะ เนี่ย หลังบ้านพี่น้องเห็นปะคะนี่อยู่บนหลังคาด้วยค่ะเนี่ย อยู่บนหลังคาอยู่บนกำแพงนะคะอุ้ย เป็นแม่บ้านสายสตรองแน่เห็นปะเนี่ยไต่กำแพงขึ้นมาเลยเด้อค่ะนี่นะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ เราเป็นก็เรียกว่าอะไรเนาะเป็นเป็นหญิงยุคใหม่เนาะ อืมคอยเด้อค่ะ นี่ค่ะนี่บรรยากาศนะคะฉันกำลังทำที่ไว้นั่งเล่นค่ะ นู่นยาละเอพี่กับน้อง เขาก็กำลังคุยกันอยู่เนี่ย ยังหายอดวิวไม่เจอเลยค่ะ ไม่รู้ตกค่ะนั่นเห็นไหมคะกำลังเก็บขยะ ให้เรียบร้อยค่ะ สวัสดีเธอค่ะ พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนี่ยคอยปีนมาบนกำแพงเลยค่ะ ปีนลงมากำแพง มา หลังบ้าน พี่น้องเห็นบ่คะนี่อยู่บนหลังคาด้วยค่ะเนี่ย อยู่บนหลังคาอยู่บนกำแพงนะคะอุ้ย เป็นแม่บ้านสายสตรองแน่เห็นปะเนี่ยไต่กำแพงขึ้นมาเลยเด้อค่ะนี่นะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ เราเป็นก็เรียกว่าอะไรเนาะเป็นเป็นหญิงยุคใหม่เนาะ อืมก็ทำที่ทำร่มอยู่เอาไว้เนาะเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็จะสร้างบรรยากาศเอาไว้กินเนื้อย่างกันนะคะนี่สร้างบรรยากาศสวยๆจริงค่ะ ขึ้นหายยอดวิวยอดวิวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะค่อยๆเดินเห็นเดินเห็นเดินบรรยากาศบรรยากาศเนี่ยหลังคงหลังคาบ้านนะคะเนี่ยอันนี้อยู่หลังคา เนี่ยเนี่ยแล้วก็พอพอต้นไม้เยอะใช่ไหมพี่น้องเนาะยุงยุงมันก็เยอะเนาะหน้านี้เราก็กลัวยุงลายเนาะก็เลยตัดนะคะก็ค่อยๆนะคะมาตัดกิ่งไม้ค่ะ มาตัดกิ่งไม้เสร็จแล้วเห็นไหมคะเนี่ยกำลังปีนกำแพงอยู่ด้วยค่ะเนี่ย ไม่ธรรมดากำลังขึ้นหายอดวิวอยู่ค่ะเห็นไหมคะ พี่ตัดกิ่งไม้ก็ก็กระไรอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเด้อพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เออนะดิฉันปีนมาตัด กิ่งไม้ มันสงสัยงูมันหนีน้ำนะคะ มันก็เลยเข้าบ้าน ก็เลยปีนขึ้นมาตัดต้นไม้ค่ะ อันนี้อันนี้ตัดเสร็จแล้วล่ะค่ะ ก็เลยจะมาให้ดูเด้อบรรยากาศเด่นค่ะ นู่นยาละเอพี่กับน้อง เขาก็กำลังคุยกันอยู่เนี่ย ยังหายอดวิวไม่เจอเลยค่ะ ไม่รู้คอยเด้อค่ะ นี่ค่ะนี่บรรยากาศนะคะฉันกำลังทำที่ไว้นั่งเล่น มันสงสัยงูมันหนีน้ำนะคะมันก็เลยเข้าบ้านก็เลยปีนขึ้นมาตัดต้นไม้ค่ะ อันนี้อันนี้ตัดเสร็จแล้วล่ะค่ะ ก็เลยจะมาให้ดูเด้อบรรยากาศครัวค่ะนี่ มาดูพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยก็ขึ้นไปตัดไอ้นั่นเลยอยู่กันสองคน อยู่กันสองคนย่าย่ากับกับเอ แม่ย่ากับลูกสะใภ้เนาะเราก็ต้องทำนี่แหละค่ะจะให้ย่ามาปีน ฝนตกค่ะนั่นเห็นไหมคะกำลังเก็บขยะ ให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ทำที่ทำร่มอยู่เอาไว้เนาะเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็จะสร้างบรรยากาศเอาไว้กินเนื้อย่างกันนะคะนี่สร้างบรรยากาศสวยๆกินค่ะ นู่นย่าละเอพี่กับน้อง เขาก็กำลังคุยกันอยู่เนี่ย ยังหายอดวิวไม่เจอเลยค่ะ ไม่รู้จะทำที่ทำร่มอยู่เอาไว้เนาะเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็จะสร้างบรรยากาศเอาไว้กินเนื้อย่างกันนะคะนี่สร้างบรรยากาศสวยๆก็ทำที่ทำร่มอยู่เอาไว้เนาะเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็จะสร้างบรรยากาศเอาไว้กินเนื้อย่างกันนะคะนี่สร้างบรรยากาศสวยๆเอยอดวิวอยู่ไหนย่าเอ้ย ลงทุนคักขนาด แสดงจริงนะคะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ stand-in มาตัดกิ่งไม้ค่ะมาตัดกิ่งไม้เสร็จแล้วเห็นไหมคะเนี่ยกำลังปีนกำแพงอยู่ด้วยค่ะเนี่ย ไม่ธรรมดากำลังขึ้นหายอดวิวอยู่ค่ะเห็นไหมคะ พี่ อยู่กันสองคน อยู่กันสองคนย่าย่ากับกับเอ แม่ย่ากับลูกสะใภ้เนาะเราก็ต้องทำนี่แหละค่ะจะให้ย่ามาปีน มันสงสัยงูมันหนีน้ำนะคะมันก็เลยเข้าบ้านก็เลยปีนขึ้นมาตัดต้นไม้ค่ะ อันนี้อันนี้ตัดเสร็จแล้วล่ะค่ะ ก็เลยจะมาให้ดูเด้อบรรยากาศนะคะ เนี่ยเนี่ยแล้วก็พอพอต้นไม้เยอะใช่ไหมพี่น้องเนาะยุงยุงมันก็เยอะเนาะหน้านี้เราก็กลัวยุงลายเนาะก็เลยตัดนะคะ ค่อยๆเด้อค่ะจะหาว่าไม่ไม่ไม่สตรองจริง <laughs> เห็นว่าพี่น้องนั่นคอยตัดแล้วเห็นบ่ หลังบ้านเนาะเพราะมันมีมันมีต้นไม้เนาะต้นไม้มันมันเขาว่ามันยอดวิวอยู่ไหนเนาะช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะคุณแม่บ้านสายสตรองค่ะก็ทำความสะอาดบ้านเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนเอยอดวิวอยู่ไหนย่าเอ้ย ลงทุนคักขนาด แสดงจริงนะคะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ stand-in นะเนี่ย หลังบ้านพี่น้องเห็นปะคะนี่อยู่บนหลังคาด้วยค่ะเนี่ย อยู่บนหลังคาอยู่บนกำแพงนะคะอุ้ย เป็นแม่บ้านสาย strong ตกค่ะนั่นเห็นไหมคะกำลังเก็บขยะ ให้เรียบร้อยค่ะ มันเอ็นไปทางบ้านเนาะแล้วมันก็มีงูเข้าไปในบ้านอย่างนี้นะก็เลยน้องเห็นบอลนี่หลังคาขึ้นมา ขึ้นมาตัดเอกิ่งไม้ค่ะกิ่งไม้ก็ใช้บันไดขึ้นมาเนาะที่ให้ดูเด้อ หลัง มันสงสัยงูมันหนีน้ำนะคะมันก็เลยเข้าบ้านก็เลยปีนขึ้นมาตัดต้นไม้ค่ะอันนี้อันนี้ตัดเสร็จแล้วล่ะค่ะ ก็เลยจะมาให้ดูเด้อบรรยากาศครัวค่ะนี่ ดูพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยก็ขึ้นไปตัดไอ้นั่นเลย มันสงสัยงูมันหนีน้ำนะคะมันก็เลยเข้าบ้านก็เลยปีนขึ้นมาตัดต้นไม้ค่ะอันนี้อันนี้ตัดเสร็จแล้วล่ะค่ะ ก็เลยจะมาให้ดูเด้อบรรยากาศ สวัสดีเธอค่ะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่คอยปีนมาบนกำแพงเลยค่ะปีนขึ้นมากำแพง มา เอยอดวิวอยู่ไหนย่าเอ้ย ลงทุนคักขนาด แสดงจริงนะคะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ stand-in นะน้องเห็นบ่นี่หลังคาขึ้นมา ขึ้นมาตัดเอกิ่งไม้ค่ะกิ่งไม้ก็ใช้บันไดขึ้นมาเนาะที่ให้ดูเด้อ หลังมาตัดกิ่งไม้ค่ะมาตัดกิ่งไม้เสร็จแล้วเห็นไหมคะเนี่ยกำลังปีนกำแพงอยู่ด้วยค่ะเนี่ย ไม่ธรรมดากำลังขึ้นหายอดวิวอยู่ค่ะเห็นไหมคะ พี่ตกค่ะนั่นเห็นไหมคะกำลังเก็บขยะ ให้เรียบร้อยค่ะนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะไต่กำแพงขึ้นมาเลยค่ะ นั่นก็มีบันไดอยู่ <laughs> มันก็มีบันไดอยู่ไต่ขึ้นมาโอ้ยอดวิวยอดวิวยอดวิวอยู่ไหนเนาะช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะคุณแม่บ้านสายสตรองค่ะก็ทำความสะอาดบ้านเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนครัวค่ะนี่ ดูพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยก็ขึ้นไปตัดไอ้นั่นเลยอีฉันก็เลยต้องขึ้นมาตัดค่ะเพราะว่าที่หลังบ้านตรงนี้มัน มันเป็นที่ว่างเปล่าเนาะน้ำน้ำมันก็ขังค่ะเห็นไหมคะเนี่ย น้ำก็ยังเยอะเลยจริงค่ะ ขึ้นหายอดวิวยอดวิวเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะค่อยๆเดินเห็นเดินเห็นเดินบรรยากาศบรรยากาศเนี่ยดังคงหลังคาบ้านนะคะเนี่ยอันนี้อยู่หลังตกค่ะนี่เห็นไหมคะกำลังเก็บขยะ ให้เรียบร้อยค่ะแล้วมาตัดกิ่งไม้ค่ะมาตัดกิ่งไม้เสร็จแล้วเห็นไหมคะเนี่ยกำลังปีนกำแพงอยู่ด้วยค่ะเนี่ย ไม่ธรรมดากำลังขึ้นหายอดวิวอยู่ค่ะเห็นไหมคะ พี่นะคะ เนี่ยเนี่ยแล้วก็พอพอต้นไม้เยอะใช่ไหมพี่น้องเนาะยุงยุงมันก็เยอะเนาะหน้านี้เราก็กลัวยุงลายเนาะก็เลยตัดนะคะ ค่อยๆนะคะยอดวิวอยู่ไหนเนาะช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะคุณแม่บ้านสายสตรองค่ะก็ทำความสะอาดบ้านเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนเอยอดวิวอยู่ไหนย่าเอ้ย ลงทุนคักขนาด แสดงจริงนะคะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ stand-in ตกค่ะนั่นเห็นไหมคะกำลังเก็บขยะ ให้เรียบร้อยค่ะ จะหาว่าไม่ไม่ไม่ strong จริง <laughs> เห็นว่าพี่โน่นั่นคอยตัดแล้วเห็นบ่ หลังบ้านเนาะเพราะมันมีมันมีต้นไม้เนาะต้นไม้มันมันเขาว่ามันก็ทำที่ทำร่มอยู่เอาไว้เนาะเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็จะสร้างบรรยากาศเอาไว้กินเนื้อย่างกันนะคะนี่สร้างบรรยากาศสวยๆค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะไต่กำแพงขึ้นมาเลยค่ะ นั่นก็มีบันไดอยู่ <laughs> มันก็มีบันไดอยู่ไต่ขึ้นมาโอ้ยยอดวิวยอดวิวทำที่ทำร่มอยู่เอาไว้เนาะเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็จะสร้างบรรยากาศเอาไว้กินเนื้อย่างกันนะคะนี่สร้างบรรยากาศสวยๆเอยยอดวิวอยู่ไหนย่าเอ้ย ลงทุนคักขนาด แสดงจริงนะคะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ stand-in นะทำที่ทำร่มอยู่เอาไว้เนาะเดี๋ยวจะเข้า